เฮ้ยคนเซิร์ฟคนเซิร์ฟ สวัสดีค่ะพี่อีฟค่ะ
โอเคค่ะ
พี่ข้าวค่ะ
วันนี้เราทั้ง3คนจะมาแข่งขันอะไรคะ
ใคร กินเป๊ปซี่แล้วใครเรอก่อนคนนั้นแพ้
วันนี้เราจะมาแข่งขันกินน้ำอัดลมแต่ว่าวันนี้เราหยิบมาเป็นน้ำเป๊ปซี่นะคะเพราะว่ามันมีแรงดันเยอะใครกินเป๊ปซี่แล้ว
เรอก่อน
เลยยังไงขอสาธิตนิดนึงสาธิตเลยไหนลองเลยดิ
ไม่รู้อ่ะหนูไม่เคยเรออ่ะ
ข้าวดิ
ไม่เป็น
ไม่เป็น
ไม่เป็นอ่ะ
แน่ใจ ใครเรอก่อนแพ้นะพี่เคยกินน้ำเป๊ปซี่เนี่ยคือกินไปแค่ครึ่งขวดอะลมมันก็จะตีขึ้นมาแล้วมันก็จะ
เลอ
เบอร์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 
คิดว่าใครชนะไหมใคร
ชนะ
หนูชนะแน่นอนว่าหนูเลอไม่เป็น
หนูชนะ
แน่ใจนะ
ใช่
เดี๋ยวดูนะจับตาดูนะว่าคนนี้เรอไม่เป็นน้องๆคิดว่าใครจะเรอคนแรกเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยน้องข้าวเขาบอกเขาเรอไม่เป็นเดี๋ยวคอยดูนะว่าจะเรอออกหรือเปล่ากติกานะคะมีอยู่ว่านะคะภายในทั้งหมด4นาทีต้องพยายามกินให้หมดนะคะก่อน4นาทีก็แล้วแต่เนี่ยใครเรอก่อนนะไม่สามารถเก็บลมปราณของเราได้ ออกมาก่อนนะคนนั้นก็คือคนที่
แพ้
แพ้นะ
อ้าวแล้วถ้าแบบหลังจากเสียทีแล้วเลย
อ๋อได้อยากจะไหนบอกเลยไม่เป็นไง
ไม่หมายถึง
อ๋อได้เลยได้โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะเดี๋ยวเปิดฝาก่อน1
เปิดค่ะ
2 3
โอ๊ย
เย่ได้แล้วเว้ย
โอ้ยดูลมดิลมดิ1 2จับเวลา พี่กลัวว่ะ ขำห้ามปิดปาก เฮ้ยพี่กลัวเลยว่ะ เฮ้ยคนเซิร์ฟคนเซิร์ฟ
เดี๋ยว
พอจบเลยคนเรอไม่เป็นอ่ะกินต่อไปนี่คือแพ้แล้วนะคะเหลือพี่กับเค้กดูคนเรอไม่เป็น
อืม เรอได้อีกไหมเนี่ย
ข้าวเดี๋ยวพุ่งมาที่หน้าพี่อีฟ โอ้ยมันยากมากเลยค่ะน้องๆมันลมมันตีอ่ะลมมันตีขึ้นมาสมองอ่ะ
มันขึ้นสมอง หนูกลัวหนูเรอมากเลยนะ
หมดไปนาทีครึ่งแล้วนะคะตอนนี้
โอ๊ย
เดี๋ยว
เฮ้ยหนูจะสู้
ข้าวหวานมาก
เหลือไม่เป็นอะแต่ทำไมมัน
เลยเป็นเหรอเนี่ยโอ้โห
หนูเสียว
เหลือ2 นาทีแล้ว
อุ้ยหมดเร็วๆสิ1 นาที
ใครแบบซี่เหลือมากกว่ากันแพ้นะ
เฮ้ย
คนกินหมดขวดนะ
แต่ว่า โอ๊ยเดี๋ยว
ข้าวกินเร็ว
โอ๊ย
พี่ทำให้หนูเสียสมาธิเลิกตามอ่ะ
จะเลยก็เริ่มมาเออ
ยังไม่เลย เหลือ1 นาทีแล้วจะ 1 นาทีแล้ว
พี่ขำน้ำตาไหลเลยอ่ะ
ครึ่งขวดผ่านไปแล้วหนูยังไม่เลยเลย
เหรอ
เหลือ1 นาทีแล้วเย้กินเร็วๆ
ทำไมหนูเลยเยอะจังวะ
ใครไม่เริ่มบ้างเหรอ น้ำตาไหลอ่ะ
ตอนนี้คือจุกมากเลย
ไม่มีลงเลยเหรอเค้ก เฮ้ยพี่น้ำตาไหลเลยนะคะ ใครบางคนบอกว่าเลิฟไม่เป็น
ไปคนแรกเลย
ไหนเราเลยทีดิ
ไม่เหรอ
แหม
หนูจะเลยอ่ะ
เลอดิเลอออกมายังไงก็ไม่แพ้แล้วถ้าเกิดเลอตอนนี้ยังไงก็ไม่แพ้แล้ว
ไหนไหนเราเลยมาดิ
หมดแล้ว
โอเคสรุปว่านะคะคนที่แพ้ก็คือน้องข้าวนั่นเอง
เพราะว่ามาแค่ประมาณเนี้ยก็เบลอ
อุ้ยเต็มหน้าเลยอ่ะข้าว
มันมาเองอ่ะ
มันมาเองไม่รู้ตัว
ตกใจอ่ะ ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่อีฟด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายเอาข้าวเลยทีนึง
กดไลค์ Like you.